ผมว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของคณะลุงป้อมเมื่อวานนะนอกจากตัวลุงป้อมนะ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็น่าจะเป็นผู้กองธรรมนัส
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
เมื่อวาน นักข่าวล้อมไว้ทุกด้าน ดังนั้น ผู้กองธรรมนัสหนีไม่ออก
ใช่ต้องสัมภาษณ์ให้ได้อะ
ดังนั้นเมื่อวานผู้กองธรรมนัสจึงพูดยาวเป็นครั้งแรกหลังจากถูกปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ไปดูไหม เชิญค่ะ
สร้างนะครับอย่างที่เรา เคยได้ให้ข่าวไว้ว่าจะสร้างความมั่นคง เพื่อให้พรรคพลังประชารัฐเป็นสถาบันการเมืองที่มีความเข้มแข็งอย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกาก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับคือเลือกตั้งนายกอบต.นะครับทั้ง76จังหวัดดังนั้นสาระสำคัญณเวลานี้เราคงจะต้องให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นรากเหง้าของการเมืองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสาระสำคัญนะครับ
หลังจากที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ผมมีเวลาที่ทำงานในพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับเราก็เดินในนามของเลขาพรรคนะครับที่จะไปพบปะกับว่าที่ผู้สมัครนะครับสสนะครับของพรรคพลังประชารัฐก็ตอนนี้ก็กำลังที่จะ มีการประชุมนะครับหลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกนะครับจะมีการประชุมสมาชิกในแต่ละเขตนะครับซึ่งเราก็ทำไปเกือบครบแล้วในเวลานี้
ค่ะส่วนตัวเป็นไงคะทำใจได้หรือยังคะหรือยอมรับ
อ๋อไม่ครับเราก็ทำงาน ได้ทุกสถานะนะครับซึ่งก็มีเวลามากขึ้นก็ทำงานเต็มที่
ก็ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
หลังจากนี้จะเห็นบทบาทอะไรอย่างอื่นของท่านธรรมนัสไหมคะ
คือตอนนี้สิ่งสำคัญคือเนื่องจากท่านหัวหน้าได้ตั้งคณะกรรมการ ในเรื่องกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรค นะครับซึ่งถือว่าเป็นคณะสำคัญนะครับดังนั้นยุทธศาสตร์ของพรรคมีหน้าที่ในการที่กำหนดนโยบายพรรคนะครับวางแผนนโยบายพรรควางแผนสำหรับการเลือกตั้งสมัยหน้านะครับอย่างที่ท่านหัวหน้าได้คุยได้พูดเมื่อวันประชุมนะครับที่ประชุมพรรคครั้งก่อนนะครับ
ความสัมพันธ์กับท่านนายกนะคะ
คือผมออกมาทำในหน้าที่ในฐานะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ทำหน้าที่ในสภาให้เต็มที่ แล้วก็ลงพื้นที่ให้กับลูกพรรคให้เต็มที่นะครับส่วนรัฐบาลก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลคนละส่วนกัน
แต่ว่าท่านกลัวจะลงเป็นสสจำนวนมากท่านนายกก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก็ให้การยังคงให้การสนับสนุน
คือเรื่องนี้คงเป็นหน้าที่ของท่านหัวหน้าครับผมพูดตอนนี้ไม่ได้
ค่ะแต่ในส่วนตัวคะมีอะไรที่ยัง คาใจ
ไม่มีครับผมยังรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มีเวลาเยอะขึ้นนะครับ
มีน้อยใจเสียใจอะไร
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วที่บอกอาจจะต้องตั้งพรรคใหม่อะไรนี้ตอนนี้คะแนวทาง
คืออย่างที่เรียนไว้เมื่อตอนประชุมพรรคคราวที่แล้วคือเนื่องจากท่านหัวหน้า ท่านขอร้องให้มาช่วยพรรคต่อนะครับ ก็ ท่านหัวหน้ามีบุญคุณกับผมในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง ชีวิตการเมือง นะครับก็จะทำงานให้ท่าน ไปก่อน
ให้ทำให้ท่านไปก่อนแต่ว่าอนาคตยังไม่แน่สิคะ
อ๋อมันอนาคตเป็นของไม่แน่นอน <laughs> นะครับ
เอาละครับ จุดเริ่มต้นของ บทสนทนาเมื่อสักครู่นะ
อืม
มันเริ่มมาจากนักข่าวก็ถามนำขึ้นไปเลย
อืม
เป็นเลขาธิการพรรคแต่ถูกปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี อารมณ์นี้นาทีนี้โมเมนต์นี้ ยัง work hard ให้กับพรรคอยู่หรือเปล่า
อืม
จากนั้น พญามังกรอย่างผู้กองธรรมนัสก็ตอบซะหล่อเลยโอ้ย work hard แน่นอน
อืมมีเวลามากขึ้น
ยังขับเคลื่อนในการสร้างพรรคพลังประชารัฐให้เป็นสถาบันการเมืองที่มั่นคงและเข้มแข็ง ในเดือนพฤศจิกายนจะมีการเลือกตั้งนายกอบจทั้ง 76 จังหวัด
อบตอืม
ต้องให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่นแน่
ค่ะ อืม
ผมจะนำทัพ เหมือนเดิม
อ่ะเหมือนเดิมอืม
โอเคแต่ตอนท้ายงงพูดถึงเรื่องอนาคตพูดถึงเรื่องการตั้งพรรคใหม่ พูดถึงเรื่องอะไรต่อมีอะไรเอ๊ะ พูดแปลกๆยังเป็นเรื่องในอนาคต
อืม เป็นเรื่องอนาคตถูกต้อง
อ่ะไม่เป็นไรก็เข้าใจกันตามนี้นะ
ค่ะ